เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไร
ผงซักฟอก
เอ้าแล้วหัวฉันไม่ลอกไง
อ้าว
มันไม่กัดหัวฉันหรือไงล่ะ
ผงซักฟอกมันไม่ใช่หมาไม่กัดใครอะ
เอ้า
เอาเร็ว
เหรอ
โอ้ยเอาคุณหน่อยเออ
เออเอาเร็วเข้าเร็วเข้า เอาเร็วเข้าเร็วเข้า จะเอา เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอาเกาเข้าเกาเข้า เอาเกาเข้าเกาเข้าเกาเข้า
เอาก็กำลังเกาอยู่นี่ไง
เอา ก็เกาแล้วให้มันทั่วๆ
อ๋อเกาทั่วทั่วอ้าวเกาให้
โอ้ยเฮ้ย โอ้โหนี่ถ้าลุกไม่ทันมันต้องเกาฉันยันหลังไข่
อืม เอานอนทำไมเสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
เอาแล้วแล้วแล้วแกไม่ล้างหรือไง
ยี่สิบบาทสะอย่างเดียว ล้างไม่เกี่ยวกูไม่ล้างให้
โอ้โหไม่น่าไปต่อราคาเลยเนี่ย แล้วล้างเท่าไหร่
สามร้อย
ล้างเท่าไหร่
สามร้อย
เออล้างให้หน่อยสามร้อยจนได้
เฮ้ย